สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งครับ คลิปนี้พานะครับเพื่อนๆมาดูงานก่อสร้างนะฮะ อ่ะตัวนี้จะเป็นบันไดเริ่มที่ ทำนะครับบันไดวน เออด้านล่างตรงนี้ มีพื้นที่ว่างอยู่ฮะ นะครับตรงบันไดนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนบันไดนี้ ไปดูด้านบนครับ ในการทำงาน เป็นชั้นแรกชั้นสอง ชั้นสามกำลังเริ่ม ที่ทำบันไดนะครับ กำลังตี กำลังตีแบบครับ ตอนนี้ขึ้นชั้นสามแล้ว กำลังเทเสาชั้นสามนะครับ ชั้นสามนี่ก็น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วแหละ เนี่ยพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ การยก นะครับหรือว่า เอ่อเอาปูนขึ้นมาทีฮะเนี่ยโอ้ย จุลาเด็กอีกที นี่ครับใช้ กี่เฮาใช้เว้ย อันนั้นอะไรนะกี่เฮาเว้ย รอกนะครับใช้รอก นั่นแหละก็เกาะแบบนี้ครับ มีลูกตุ้มด้านตรงกลางด้วย ลูกลูกตุ้มนี่เขาทำเพื่อเพื่อทวงวะ ทวงให้มันเสมอ เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่ฮะที่ว่าจะมาเทให้มันเสร็จไวนะครับกว่าจะได้แต่ละเที่ยวนะก็จะ ประมาณนี้ครับ เนี่ย เทเสร็จครับเนี่ย เทเสร็จก็ต้องเอาลงไปแบบเดิมครับเกาะ แบบนี้ นะฮะเกาะแบบนี้ แต่ละงานก็มีความชำนาญแตกต่างกันไปนะครับสำหรับการทำงาน นะของ อ่า อ่าทางด้านทีมงานก่อสร้างฮะ ตัวนี้ตีแบบบันไดชั้นสามชั้นสามชั้นสองชั้นสามยังไม่มีบันไดนะ โอ้เป็นไง อ๋อเต็มแล้วครับผม นี่ฮะ ก็จะทำงานกันก็ประมาณนี้ครับ นี่ฮะเป็นลูกตุ้มนะฮะแบบนี้ ที่จะ ใช้รอก นะครับ ใช้รอก นะเอาปูนขึ้นมาเทเป็นเทเสาอย่างนี้ครับผม นะฮะแบบนี้เลย นะครับ ที่เรา ทำ ไปเรื่อยๆครับผมนะฮะไม่ต้องรีบ นะ เพราะว่างานถ้ารีบมากมันก็ไม่ดีครับผม ก็ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับทุกท่านนะฮะในการทำงานนะไม่ว่าจะสาขาอาชีพไหนครับมันก็เหนื่อยกันด้วยกันทั้งนั้นนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนด้วยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ